สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนที่ 3 ของ Podcast เส้นทางแห่ง Passion Passion Diary กับดิฉัน นางสาวชนัญชิดาสุขาพิสิทธิ์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอุปสรรคแรกที่อาจจะทำให้ไฟในใจของคุณเริ่มสั่นคลอน และมีวิธีจัดการกับมันให้ได้ค่ะ ในบางครั้งเส้นทางการเดินทางตาม passion ของเรา จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้ามาขัดขวาง แม้ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างมุ่งมั่น แต่ก็อาจจะเจอกับปัญหาต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือเริ่มท้อลง ซึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาหลักที่ทำให้เราเสียสมาธิ หรือเริ่มลังเลในเส้นทางของตัวเองค่ะ พูดถึงความยาวที่ toxic หลายคนอาจจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าคนรอบข้างหรือคนที่เรากำลังรัก อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการควบคุม ความเชื่อใจ หรือการบั่นทอนกำลังใจของกันและกัน เป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ และพลังงานในการทำสิ่งที่เรารัก อุปสรรคเหล่านี้มักจะทำให้เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราเหมาะกับสิ่งนี้หรือไม่ หรือฉันสามารถทำมันได้ดีไหม แต่เราต้องเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่ toxic นั้น มันทำให้เราเริ่มเสียโฟกัส และทำให้เราเริ่มกังวลว่าเรื่องนี้ไม่ควรที่จะกังวลจนลืมไปว่าเรากำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเองอยู่ คุณลองจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic หรือกำลังพบปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณก้าวไปข้างหน้า ก็มักจะมีแต่คำพูดหรือการกระทำจากคนรอบข้างที่ทำให้คุณถอยหลังไกลออกไปเรื่อยๆ จากเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ แต่จริงๆ แล้วอุปสรรคเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้เราหยุดเดินทางนะคะ แต่พวกมันอะเป็นเพียงแค่การทดสอบที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ที่จะยืนหยัดและก็พัฒนาความเข้มแข็ง แข็งแกร่งในตัวเอง และในที่สุด มันก็จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แม้ว่าจะต้องปล่อยมือจากสิ่งที่เคยมี หรือเคยรู้สึกผูกพันมาก็ตาม บางครั้งการปล่อยมือจากคนที่ไม่เห็นค่า หรือคนที่ไม่เข้าใจเรา อาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่ในระยะยาวมันเป็นการที่ทำให้เราได้เดินหน้าต่อไปได้ เพราะการที่ยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ toxic มันก็เหมือนเป็นการบั่นทอนความสามารถในการก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางของตัวเราเอง ตัวอย่างของคนดังที่เคยเจอกับความรักที่ toxic แล้วก็สามารถฟื้นตัวจากมันได้ก็คือรีฮาน่านักร้องและแม่ค้าชื่อดังระดับโลก ซึ่งได้เปิดเผยถึงประสบการณ์ของเธอกับความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงในอดีต โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับคริส บราวน์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน หลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องห่างเหินจากเขา เธอได้พูดถึงวิธีที่เธอก้าวผ่านช่วงเวลานั้น การรักษาความเคารพในตัวเอง และการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากกว่าเดิม รีฮาน่าเคยกล่าวในบทสัมภาษณ์ของมาเรียแคร์ UK เมื่อปี 2010 ว่าบางครั้งคุณต้องผ่านการเจ็บปวด เพื่อที่จะเข้าใจว่าคุณสมควรที่จะได้รับอะไรจากความสัมพันธ์ และเลือกที่จะมุ่งมั่นทำงานและรักษาความสุขของตัวเองให้ดีที่สุด รีฮาน่าจึงเป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาความเคารพในตัวเอง และไม่ยอมให้ตัวเองตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic แม้ว่าจะต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดมาก่อน หากคุณรู้สึกว่าไฟในใจของคุณมันเริ่มริบหรี่จากความรักที่ toxic หรือความสัมพันธ์ที่ไม่สร้างสรรค์อย่าลืมว่าอุปสรรคเหล่านี้ มันไม่ได้บ่งบอกว่าเราควรที่จะหยุด แต่เป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้เรียนรู้และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ความรักและความสัมพันธ์ที่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิต แต่การรักษาสมดุลระหว่างตัวเองและความสัมพันธ์ที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเราไม่รักตัวเองและไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะไม่สามารถทำในสิ่งที่เรารักได้อย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังพอดแคสต์ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ